สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ หายหน้าหายตากันไปนาน วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับ หกโมงเย็นนั่นเอง บรรยากาศก็เริ่ม พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วนะครับเนี่ย ก็พาเพื่อนๆมาดูกล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้าทำไมมันเตี้ยจังนะครับ นี่ดูแกลลอนครับ แกลลอนความสูงของแกลลอนก็อยู่ประมาณสัก เท่าหัวเข่าผมนะครับ แกลลอนเล็กๆไม่สูง ต้นนี้เตี้ยมากนะครับ อันนี้หวียังไม่สุดนะครับ นับดูแล้วมีอยู่ ห้านะครับ ตอนนี้ห้าหวีแล้วนะครับ ก็ยังไม่สุดถือว่า ปลีกล้วยนี้ใหญ่มากนะครับ ถือว่ายังใหญ่อยู่ ก็น่าจะได้สักประมาณสักแปดเก้าหวี น่าจะได้ประมาณนี้คิดว่านะครับ ต้นเล็กๆขนาดเนี้ย นี่ครับ ต้นนี้ไม่สูงมาก มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ไม่สูงมากเท่าไหร่ เป็นกล้วยน้ำว้า พันเตี้ยนะครับ ผมนิยมปลูกสายพันธุ์นี้ นี่ ปลูกไว้ริมคันนา ไอ้ที่มันต้นเตี้ยมากเนี่ย จริงๆมันก็แค่ ความสูงประมาณสองเมตรนะครับ ถ้าแบบว่าสวยสมบูรณ์อวบเลยสองเมตร แต่ว่าต้นนี้ มันน่าจะเกิดจากดินทับถมนะครับ เพราะว่าขุดสระตรงนี้นะครับ นี่ขุดสระ เอาดินขึ้นมา มันก็ถมเล็กน้อยนะครับ ทำให้ต้นมันแบบว่า ทั้งโดนรถแบคโฮเหยียบบ้างอะไรเงี้ย มันก็โผล่ขึ้นมาใหม่บางบางต้นนะครับ อย่างต้นนู้น ทีนี้มันก็ดูเหมือนจะเล็กหน่อย มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำว้าพันเตี้ยเหมือนกัน เฉพาะกอนี้นะครับ กอนี้พันเตี้ย ส่วน แถวนี้แล้วก็แถวตรงนู้นนะครับ เป็นน้ำว้า พื้นเมืองนะครับ น้ำว้าพื้นเมือง พอดีเอามาขยายไว้ให้มันเต็มนะครับ มาดูน้ำว้าเตี้ย น้ำว้าเตี้ยเนี่ยมันจะมีลักษณะเด่นก็คือต้นค่อนข้างที่จะ อวบใหญ่นะครับนี่ ต้นอวบใหญ่แล้วก็ ความสูงอยู่ประมาณสองเมตร เอื้อมมือจับถึงได้นะครับนี่ อันนี้คืออยู่ระดับหัวผมเองนะครับ ระดับหัวเนี่ย อันนี้ทั้งหมด ประมาณสิบห้าหวีนะครับ ดูครับ อวบสมบูรณ์สวยงาม ผมก็เพิ่งตัดเอา เนี่ย ตัดหน่อกล้วยนะครับ เอาโยนลงน้ำ ให้มันเป็นปุ๋ย โยนลงน้ำให้เป็นปุ๋ย แล้วก็ ปลาก็จะมากัดกินด้วยปลาตัวเล็กๆนะครับ กัดกินเป็นอาหาร ผมก็จะเหลือไว้แค่เนี่ย ประมาณ สี่หน่อ ตัวนี้ต้น ต้นแรกเป็นต้นแม่พันธุ์นะครับ ต้นแม่พันธุ์ตัวเนี้ย แล้วก็ ต้นลูกนะครับ ต้นลูกจะทิ้งไว้ต้นหนึ่งอวบใหญ่นะครับ แล้วก็หน่อเล็กตัวนู้น แล้วก็หน่อเล็กตัวนี้ นะครับ ก็จะทิ้งไว้ลักษณะแบบนี้ ก็ความห่างอยู่ประมาณสัก สามเดือนนะครับ ความห่างจาก ต้นแม่แล้วก็ต้นต้นนั้นประมาณ โอ้ น่าจะสี่เดือนได้นะครับ อย่างละสี่เดือน ทีนี้ ผมก็จะได้หวีกล้วย ใน ในรุ่นต่อไปก็ทุกๆสี่เดือนก็จะได้ตัดครั้งหนึ่งนะครับ ต่อ ต่อกอนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นสวยงามอย่างที่เห็นนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปมานาน โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ